ขอเอาตอนนี้เลยแล้วกัน เออ แล้วปิดเพลงเลยกัน กูกลัวลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์แน่นอน ถ้าเปิดต่อลิขสิทธิ์แน่ เปิดต่อลิขสิทธิ์แน่นอนฮะ ไม่มีใครซื้อเลยฮะ 400 เจม แพงขนาดนี้ใครจะไปซื้อวะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ แต่ผู้เล่นเก่า ไม่แพงว่ะ เอาละ เอาละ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  จริงๆนะ คือผมยังงงอยู่ ทำไมผมเนี่ย ทำไมผมเนี่ย เออ ใช่สิ คืองี้เว้ยทุกคน คือผมใส่บูทเนี่ย พอผมใส่บูทปุ๊บ นี่ก็คือบูท เออ ก็คือตอนนี้ผมมีอยู่สอง ใช่ไหม ใช่ไหม นี่เนาะ นี่เนาะว่าบูท บูท บลูส บูทกู ไอ้นี่อยู่นี่ คือจริงๆอันนี้แหละ เออ ซึ่งผมเนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่า น้ำยาบูทผม มันเสียหรือเปล่าวะ น้ำยาบูทผมมันเสียหรือเปล่าวะ ทำไมผมเปิดได้แต่ rare uncommon ส่วน legendary นี่คือ ผมคิดว่าน่าจะเป็น 0.1% มากกว่า 10% ละ เออ เพราะเปิดเจอแต่ epic กับ rare นะ โอ้ มา แล้วคือ โอ้โห คลิปนี้ คนทำคลิปคือ เออ ไปเลยอ่ะ กูจะทำได้ยังไงวะ มา ไปกันเลยทุกคน Nightmare มันอยู่ในระดับ Nightmare นะ มาทุกคน ทุกคน ผมจะขอวางเจ้าลักกี้ไว้ตรงนี้นะ เออ มา ผมจะขอวางเจ้าตัวลักกี้ไว้ก่อนนะ เอาไว้ carry ช่วงต้น ยังดีนะ เจ้าตัวนี้มันไม่มีเพลงทุกคน ถ้าเจ้าตัวนี้มีเพลง ไม่รู้มันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า คิดว่าน่าจะไม่ติดนะ เพราะว่าไม่ใช่เพลง แต่ถ้าผมเปิดเพลงไอตัวเนี้ย ไอเนี้ย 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 เนี่ย ถ้าผมเปิดนะ เป็น on เรียบร้อยครับลิขสิทธิ์ครับ กูไม่อยากเจอลิขสิทธิ์กูไม่เอาไม่เอาเด้อ งั้นผมจะขอตัดไปแล้วกันนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ลุย เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนผม ขอมาตรงนี้ก่อนจุ๊บไม่คึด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 เฮ้ย คือทุกคนก็จะรู้แหละเผื่อบางคนเป็นผู้เล่นใหม่ไม่กล้ามา เออ หน้าตา map เป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ map มึงเหรออันนี้ map มึงเหรอ อันนี้ map มึงเหรอ ฮะ อันนี้ map ของคุณชาลันติกเหรอ อันนี้ map ของอันนี้คือหน้าตา map ของคุณชาลันติกเหรอ ไม่จริงไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ โอ้ แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย ตรงนี้อะไรเดี๋ยวอ๋อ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 ฐานของไทเลตเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนเฮ้ยทุกคนคิดเหมือนผมใช่ไหมว่ามันเดินออกมาจากตรงนั้นใช่ไหม เฮ้ยผมไม่เชื่อ ผมขอดูก่อนนะ ชัดๆสิ ไม่ไอ เฮ้ยแต่ก็เห็นอะไรขาวๆอยู่นะ คือส้วม อ๋อแล้ว อ๋อเอาแล้วคุณล่ะ ทาลันติกก็จะ ใส่มาเพื่ออะไรเนี่ย ไม่รู้อะ เป็นฐานป้องกันให้มันหลุดงี้เหรอ ใช่เท่านั้นที่จะสามารถเดินทะลุได้งี้เหรอ เอา จะไปรู้ไหมล่ะเนี่ย เอ้ยผมลืมอัพ แต่ไม่เป็นไรวางเจ้า spider ก่อน มา ระยะ มา ผมลืมอัพทุกคนผมขอโทษผมลืมอัพ ตอนนี้ก็wave 20แล้วนะทุกคนยัง easy easy อยู่นะ เออ ก็เพราะผมเคยผ่านด้วยตัวคนเดียวไงครับ มันก็เลยค่อนข้างจะ easy หน่อยนะครับผม มา ผมขอ ปฏิบัติการวางสามตัว นะ ถ้าถามว่าทำไมผมยังไม่ auto เพราะ damage มันยังไม่ถึง60,000ไงครับ เออ และแต่ว่า มันมี trick เดี๋ยว ทำไม DPS เขา60,000ขนาดนั้นเลยล่ะ เขาไม่ใช่ไททันด้วยนะ มาได้เวลาอัปเกรด โอ้หมื่น อ๋อพี่ ผมไม่มีตัวฟาร์มตังพี่ พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นผมไม่มีตัวฟาร์มตังคือจริงๆแล้วคือผมไม่มีตัวฟาร์มตัง <laughs> จริงๆนะน่าสงสารแต่ผมจะเก็บให้ครบ tier ที่60แล้วกันนะ เอาวะ แต่ไม่รู้จะทันอีเวนต์หรือเปล่า นันนี้ยัง tier 20อยู่เลย มากันเยอะเลยมากันเยอะเลยมา auto skip มา ต้องการเงินอีกนิดเดียว เราต้องการเงินอีกนิดเดียวจะอัปเกรดที่แกอยู่แล้วเนี่ย อีก 1,000 เรียบร้อย อัป เกรด อัปเกรด หยุดเวลาหน่อยเหรอทำไมผมไม่ใช้ผมจะใช้ตอนด่านบอสครับแล้วกูเล่นมา18 นาที อันนี้ EXP boost เหรอ ผมไม่รู้ คือว่าน่าจะ EXP จริงเนาะหวังว่าจะไม่โดนหลอกว่าหวังว่าจะไม่โดนหลอกเหมือนนั้นนะแต่คิดว่านั้นก็น่าจะไม่หลอกนะจะเสียมากกว่าผมคิดว่าจะเสียมากกว่านั้นอะ ไอ lucky boost อันหรือว่าสุ่มได้ สุ่มไม่ สุ่มได้ ดวงดีขึ้นอันนั้นน่าจะของปลอมนะครับ มันผมคิดว่าน่าจะเสียมากกว่า เหมือนเสียเลยอ่ะ ผมจะขอเก็บเงินให้ครบ 42,400 นะครับ เพื่ออัปเกรดไอ้4ตัวนี้เนาะ วางแค่7ตัวก็สามารถชนะโหมดนี้แล้วได้อย่างง่ายดายนะครับ <laughs> อะไรของกูเนี่ยอย่าเพิ่งปากดีเลยดีกว่านี่เงินเราครบแล้วโอ้โหกว่าจะครบสักทีนะ มา อัปเกรด อัปเกรดไม่มีตัวไหน อย่าหลับอย่าหลับอย่าหลับเพื่อนอย่าหลับตื่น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 จะอัปเกรดแล้วอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดกด เอามึงหลับโอ้จะ stun ทำไมอ่ะอย่า stun แล้วกดรัวๆเลยกันไม่ไหวแล้วกดรัวๆเลย กดรัวๆเลยเรียบร้อยเลยพวกแม่ ไอ้บอสมึงอยู่ไหนวะไอ้บอส บอสมึงอยู่ไหนวะ ฮะไอ้กลิชไอ้กลิช กลิชอย่านะอย่านะกลิช เออสวย stun ไม่อีก มา3.0วูทอนิ่งเนี่ยหยุดเวลาและ ระเบิดหยุดเวลาทำให้เป็นระเบิดได้ด้วยนะ เออ สร้าง damage ด้วย เออแตกวิสเตอร์ นี่คือวิธีชนะของผม <laughs> มาทุกคน United States of Smith ได้ปะ ว่าไม่ได้ชัวร์ กูว่าไม่ได้ชัวร์ กูว่าแล้วกูว่าไม่ได้ 2,000 EXP โอ้ ใครจะไปได้ครับ